อันนี้พา มาแอบดูช่างทำอะไรไม่รู้ ดูดิ น่าจะอู้งานนะลักษณะนี้ ปิดหลังให้นี่แม่นแล้ว สงสัยไม่อยากทำงานอยากกลับบ้านดูท่าทาง นั่นเห็นไหม พอพูดแล้วก็บอกว่าหมดปูน ที่ไหนว่าอยากกลับบ้านก็บอกโลด ทำท่าอ้างว่าหมดปูน พามาชมความคืบหน้า การทำโครงการวันนี้ครับ
ครับ
อันนี้เป็นปูกระเบื้องลงรถให้แล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ ภายในบ้านก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันก็มี นิวสตาร์
เทพื้นรอบบ้านแล้ว
นิวสตาร์ก่อนเขาทางรถไฟเลย เลย
ตรงไหน
แม่นครับ
ทั้งหมดนี่นะ เอาแล้วทำไมไม่บอก
บ่
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
มา เลยหอคุ้มเขาออกมาพี่ครับเลยออกมา
สวยเลย โดนช่างว่าให้ไปดีกว่า
จากความทางรถไฟมา
ช่างไม่ให้เดิน
เอ๊ะมันจะห่วย มันจะห่วยก็ห่วยมันกินไปแล้ว
นี่เป็น พื้นรอบบ้านนะครับ หลังจากที่ เทพื้น รอบบ้านเสร็จแล้ว ครับ พาเดินรอบ เข้ามาด้านหลัง อันนี้เป็นพื้นที่ด้านหลังก็จะต่อเติมให้ลูกค้า
มาแยกบ้านแป๊บนี่นะครับ
อันนี้ถ่ายจากด้านหลังมาด้านหน้า
ความ
นะครับ อันนี้ปูเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น
ความทางรถไฟ
ที่ช่าง
ความทางรถไฟ
นอน
ความทางรถไฟปุ๊บตีไฟเลี้ยวขวา
โอ้พระเจ้า มีอ่างหรูด้วย
เลี้ยวได้เลี้ยวเลย
โอ้โห
เราสิเลี้ยวเห็นเองครับเดินๆนะครับ
สวยมากเลย มีอ่างอาบน้ำ
ครับ
ในห้องน้ำ
บ่รู้คือกันครับเพราะว่าปกติก็บ่ใช้ครับมี
ปูกระเบื้องเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวคอยดูนะครับ
อันนี้ก็อาจจะมา
ว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวโครงการจะแถมม่านให้สวยๆเลยนะครับ
เอา
นี่ครับ สวัสดีครับ
ครับ